สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ นัด ชาแนล เช่นเดิมเนาะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องเครื่องออกซิเจนตู้ปลานะครับ เนาะ ออกซิเจนตู้ปลา มันสำคัญยังไงเวลาเราเลี้ยงปลานะครับ เราจะมาคุยกันวันนี้เนาะ เอ่อ ที่ว่าน้ำไม่เน่า ถ้าเปิดเครื่องออกซิเจนอย่างเงี้ย น้ำไม่เน่าจริงไหม แล้วก็น้ำไม่มีกลิ่นจริงไหม เดี๋ยวเรามาดูกันครับ แล้วสาเหตุทำไมถึงต้องใช้เครื่องออกซิเจนช่วยเนาะ โอเค วันนี้เราจะมาคุยกันครับ หนึ่งที่ผมเลือกใช้ก็คือครับ แล้วผมก็จะบอกว่าที่ผมเปิดเนี่ย ปลาเนี่ย ก็พูดง่ายๆคือปลาเขาจะไม่เฉาครับ พูดง่ายๆคือปลาเขาจะแบบสดชื่นตลอดเวลาเนาะ อ่า สดชื่นดูแบบปลาไม่เป็นโรคไม่อะไรหลายอย่าง เพราะว่าเราเหมือนเหมือนเราขับถ่ายน้ำตลอดเวลา แบบมันปั่นมันมีอากาศแล้วปลาเรื่องออกซิเจนให้ปลาอย่างเงี้ย ปลาก็จะไม่ค่อยขาดออกซิเจนเนาะ ออกซิเจนออกซิเจนอะไรก็จะดูเต็มที่ ปลาเขาก็จะดูไม่เครียด ดูไม่แบบโวยวายแบบฟูมฟายแบบวิ่งขึ้นมาหาอากาศอย่างเงี้ยเห็นไหมครับเนี่ย สังเกตไหม ปลาเขาจะไม่ค่อยขึ้นมาเอาออกซิเจน เพราะผมเปิดตลอดเวลา แล้วน้ำเนี่ยไม่เน่าจริงไหม จริงครับ เพราะว่ากรองเนี่ยเขาจะดักเอาเศษขี้ฝุ่นของเครื่องเนาะ มันจะมีกรองอากาศอยู่ครับ มันจะคอยดูด ดูดแบบ ดูดขี้ปลา ขี้ผง ขี้ฝุ่นเนี้ย เข้าไปอยู่ในกรองครับ อ่า มันจะช่วยได้เยอะ และน้ำจะไม่ค่อยได้เปลี่ยน สังเกตไหมครับ ปลาดุก ถ้าแค่วันเดียวครับ น้ำนี่สีขุ่น เหมือนขี้โคลนเลย ถ้าเราไม่มีเครื่อง เครื่องนี้ช่วย แต่ผมการันตีว่าใช้เครื่องนี้ประโยชน์หลายอย่างเลยครับ หนึ่ง เราใช้น้ำประปาด้วย ใช้น้ำประปาเปลี่ยนน้ำใหม่ๆ ใช้เครื่องตัวนี้ตีออกซิเจน น้ำมันก็จะ พี เอ็ม อะไรหลายๆอย่างก็จะดีขึ้นครับ เหมือนกับเขาจะระเหยคลอรีนได้มาก ได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นเนาะ ไม่ทำให้ปลาเราแพ้คลอรีนในหลายๆอย่างเนาะ มันมีประโยชน์หลายอย่างครับ เนี่ย น้ำไม่เน่าไม่เหม็นเนาะ แล้วก็ไม่ขุ่นเนาะ ช่วยได้หลายอย่าง แล้วครับเนี่ย ผมว่าก็โอเคครับ ปลาผมเลี้ยงมาก็ประมาณเดือนละ ปลาดุกไม่มีตายสักตัวนะครับ ไม่มีปลาลอยหัวเลยเนาะ ปัญหาปลาลอยหัวตัดไปได้ครับ ไม่มีปัญหาแน่นอน ปลาลอยหัวเนาะ โอเค ก็คือเนี่ยผมสังเกตผมเลี้ยงปลาดุก ปลาก็ดูสดชื่นครับ ปลาเขาดูแบบไม่เหงา ไม่แบบเหมือนปลาเป็นโรค ผมก็ตรวจสอบปลาทุกวันนะ ไม่มีแผล ไม่มีเชื้อโรค ไม่มีอะไรหลายอย่างครับ ปลาโต โตเร็ว ปลาโตเร็วครับเนี่ย ปลาโตเร็วครับ ไม่มี ไม่มีโรคไม่มีอะไรแน่นอน และน้ำเนี่ยถ้าเราเปิดทุกวันเนี่ย เป็นอาทิตย์น้ำก็ไม่ได้เปลี่ยน น้ำจะอยู่สีมันจะอยู่แค่นี้แหละครับ สีมันจะอยู่แค่นี้เลยเนาะ สีน้ำจะอยู่แค่นี้ ไม่มีกลิ่น ไม่เน่า ไม่เหม็น ครับ ผมการันตีแน่นอน ครับผม ยังไงวันหน้าเรามีอะไรที่จะมาพูดกันอีกก็คอยติดตามชมนะครับ มีประโยชน์หลายๆอย่างเนาะ วันนี้ก็เรื่องใช้เครื่องออกซิเจนว่ามีประโยชน์ยังไง วันนี้ก็แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ